เป็นไงบ้างครับคุณพี่
ก็ดีค่ะมารีก็ยังเอกลักษณ์เหมือนเดิมค่ะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยพูดแต่
อยู่บ้านเจ้าแจ้วพอออกงานก็จะเป็นช่วงวัยของเขาอะค่ะอืม
อืมแต่น้องดูก็แบบ
ดูสนุกสนานกับงานแต่พอถึงเวลาแบบเราก็เกรงใจเนอะแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ
สนุกสนานกับงาน ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์จริง
อืม ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมครับพี่
อ่ายังค่ะยัง
ยังไม่ยังไม่ปิดเป็นไงบ้างครับตอนนี้เรื่องเรียนของน้อง
สนุกค่ะเขาเอ่อโชคดีที่เขาชอบไปเรียน แล้วก็มีอะไรมาเล่าให้ทุกวันนะคะว่าไปเรียนวันนี้ทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะเป็นได้เพื่อนเพื่อนใหม่ๆเป็นไงบ้างครับพี่เวลาเขาเรียนได้กลับมาเล่ารายงานให้คุณแม่ฟัง
จริงๆที่โรงเรียนเขาก็จะมีอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามแต่คือเขาก็จะมีมาเล่าแบบว่าวันนี้ก็ไปเล่นกับพี่อนุบาลสามไปดูน้องเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ รุ่นพี่
อืม
กะเป็นแบบว่ามุมมองใหม่ๆเนาะสำหรับสำหรับน้องมะลิอ่ะขอถามด้วยกันเหมือนว่าก่อนหน้านี้พี่โพสต์ว่าเหมือนน้องมะลิถามว่าเมื่อไหร่คุณพ่อจะกลับมา
ค่ะ อืมอืม จริงๆก็ถามทุกวันแหละ แต่ว่าเราก็กำลังดูวันอยู่ว่าเราเราจะบอกเขาเมื่อไหร่
ค่ะพี่ อือหือ
แต่โบเชื่อว่าเนี่ยน่าน่าน่าจะ
จะใกล้
จะใกล้แล้วแหละใกล้นี้ เพราะเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่า ไม่อยาก ให้เขาเจอคำถามนอกบ้านก่อนที่เราจะบอกเขามากกว่า
ค่ะแบบพี่กลัวไหมครับเวลาบอกไปแล้วน้องจะแบบรู้สึกจะมีคำถามต่อต่อไปว่ายังไงอะไรเงี้ย
จริงๆไอ้กลัวที่จะบอกว่าคุณพ่อเขาเป็นอะไรเนี่ยเราเราไม่กลัว แต่ว่าสิ่งที่กลัวก็คือหลังจากหลังจากความรู้สึกของเขาที่พอเขาได้รู้แล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกเขาจะเป็นยังไงอันนั้นนะโบกังวลมากกว่าว่า เราจะทำยังไงต้องทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ขาดความอบอุ่น แล้วก็ไม่ได้ขาดคุณพ่อ
อืม ค่ะ
จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยังมีพ่ออยู่ในใจเขาตลอดไป
เวลากิจกรรมของทางโรงเรียนของด้านด้านด้านของคุณพ่อคุณพี่ก็ไปตลอดแบบเหมือนไม่ได้ให้ไม่ให้ขาดหรือว่ามีการวิธียังไงบอกน้อง
ก็ไปไปบางทีเขาก็จะถามว่าทำไมคุณพ่อไม่มาอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกคุณพ่อคุณพ่อเราก็ คือบอกไปเราก็เราก็รู้สึกผิดอะนะบอก
ค่ะ
คุณพ่อไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่อย่างที่บอกอะค่ะ ใกล้นี้ก็คงก็คงจะต้องบอกละ
ค่ะเรากังวลอะไรบ้างครับถ้าถ้าหลังจะบอกไปแล้วอะไรเงี้ยโดยส่วนตัว ที่เราเป็นคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ย
โบว่าด้วยความที่โบเลี้ยงมาริมา แล้วก็เห็นเขาในทุกๆวันโบเชื่อว่ามาริผ่านได้แน่นอนค่ะแล้วก็ด้วยความรู้สึกของเขาเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะแกร่ง
อืม
แล้วก็
ค่ะ
คือคือเหมือนพ่อเขาอะ
อืม
โบเชื่อว่าเขาเขาจะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างอย่าง อย่างไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง
อืม เหมือนตอนแบบน้องก็มีภูมิต้านทานแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมด้วยความที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็คนรอบข้างอะค่ะป้าป้าปูแล้วก็ทุกๆคนก็ให้ความรักกับเขาอะไรเงี้ยโบคิดว่าทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้ขาด
อืม ค่ะพี่กลัวไหมครับว่าแบบคนภายนอกแบบรอบข้างมาทักน้องแบบมาพูดกับน้องอะไรแบบเนี้ย
กลัวไหมจริงๆมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็คนที่เขามาถามหรือว่าเด็กๆที่เขามาถามเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะแต่ก็คืออย่างที่บอกไปเราก็ต้องมีวิธีจัดการในคนในครอบครัวเราก่อนว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไปเจอคำถามนอกบ้าน แล้วเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอืม
ใช่ ค่ะแปลว่าพี่ก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนบางส่วนแล้ว
เตรียมเตรียมค่ะ
เตรียมไปแล้วแล้วมีการวางแผนน้องต่อยังไงครับหลังจากจบ step อนุบาลสาม
ก็คงจะเป็นโรงเรียนใกล้บ้านเหมือนเดิม เพราะว่านโยบายที่โบคุยกับพี่ปอกับ ตั้งแต่ตอนที่น้องคลอดใหม่ๆก็จะบอกเขาว่าให้เรียนโรงเรียนใกล้บ้านให้มากที่สุดเพราะว่า
อืม
อยากให้เขาใช้ชีวิตอย่างอื่นนอกจากอยู่ในรถมากกว่า
มากกว่าอืมแล้วอย่างนี้แบบว่ามีการส่งน้องเรียนทางด้านวงการบันเทิงแบบเลือดของคุณพ่อค่อนข้างแรงเหมือนกันสำหรับตัวน้องมารีเอง
อ่าจริงๆโอเคโอเคจริงๆก็ ก็จะให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาชอบไม่ได้มองว่าต้องวงการบันเทิงต้องเรียนอะไรเตรียมเพื่อที่จะเข้าวงการไม่ใช่อะค่ะก็มองในสิ่งที่เขาชอบว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ผลักดันแล้วก็สนับสนุนเขามากกว่า
แล้วทางด้านงานวงการบันเทิงเนี่ยครับพี่เวลาติดต่อมาพี่แบ่งเวลาน้องยังไงบ้าง
ก็ถ้าเขาเขาเหมาะกับงานนั้นหรือว่าคิดเราคิดว่าเออเขาพอจะทำได้หรืออะไรเราก็โอเคตอบตกลงแต่อะไรที่รู้สึกว่าเออมันยากไปสำหรับเขาแล้วไม่ใช่ตัวเขาเราก็ต้องปฏิเสธไปแต่ว่าเออก็ต้องดูความเหมาะสมว่าเราเหมาะกับงานที่เขาให้มาไหม
ค่ะ
ถ้าทำไม่ได้เราก็เกรงใจเขาไงบอกว่าเออไปแล้วเขาน้องทำไม่ได้นู่นนี่นั่น
อย่างสงกรานต์นี้มีแผนจะลงไปที่ที่บ้านไหมครับพี่ไปไปหาพี่ปอทำบุญให้พี่ปอ
สงกรานต์ก็กำลังคิดอยู่ค่ะแต่โดยปกติแล้วเราจะไป
ครบรอบอยู่แล้ว
ต่างจังหวัดก็จะไปแบบว่าในช่วงที่ไม่มีเทศกาลเพราะว่าอย่างอย่างที่รู้ๆกันเทศกาลคนเยอะอะเนาะเราก็เราก็สงสารเขาเวลาเขาเดินทาง
เยอะ
อืม
สุดท้ายให้ให้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับสำหรับตัวเราแล้วก็น้อง
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะใครที่อยากอยากชมความน่ารักของมะลิแล้วก็พัฒนาการของมะลิก็ดูได้ที่ ไอ จี ของโบนะคะ แวนด้าสองเก้าหรือว่าที่เพจโบแวนด้าสหวงก็ได้นะคะก็มีหลายๆพี่จ๋าหลายๆคนก็อยากจะเห็นพัฒนาการแล้วก็การเติบโตของน้องก็แวะเข้ามาดูกันได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่โบเดี๋ยวหนูขอสกู๊ปแป๊บนึงนะพี่
ขอบคุณ
มานี่เดี๋ยวสกู๊ปก่อน